ชมมาดูข่าวนี้หน่อยค่ะทำเอาสะพรึงกันทั้งหมู่บ้านแล้วจริงๆนะคะจากผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่ามีอาการเหมือนมีหนอนอะไรไชออกมาจากรูขุมขนผิวหนังแล้วมันกลายเป็นตัวดำๆแล้วบินได้ด้วยตอนนี้จากที่เธอเป็นแค่คนเดียวลามทั้งครอบครัวแปดคนแล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนี่แหละค่ะเธอชี้ให้ผู้สื่อข่าวเราดูเลยนะคะว่าตอนแรกมันไชออกมาจากรูขุมขนเป็นตัวขาวๆก็มีสักพักหนึ่งมันเปลี่ยนเป็นขาวแล้วก็ดำพอดำแล้วมันจะมีช่วงระยะเวลาค่ะฟักตัวแล้วมีปีกบินออกไปแต่บินได้แป๊บเดียวแล้วตกพื้น
ฮะ
โอ้โฮ
ผู้หญิงคนนี้เราเรียกว่าคุณพินก็แล้วกัน
ขนลุกอะ ฮะ
นางสาวพินค่ะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีร้องขอความช่วยเหลือนะคะว่าเฮ้ยตัวประหลาดคล้ายกับหนอนชอนไชออกมามันคือตัวอะไรกันพยาธิหรือเปล่าหรือแมลงอะไรออกมาแบบนี้นะคะเราก็เลยเดินทางไปที่บ้านของเธอค่ะหมู่บ้านวังพระองค์หมู่สิบสอง ไปเจอเธอเธอคีบออกมาให้ดูเลยนะแล้วมันเยอะแยะมากมายแล้วมันไม่ใช่แค่ตัวเธอเธอคีบออกมาคือตามแขน
แล้วมันเดินด้วยอะ
มันเดินด้วยแล้วสักพักหนึ่งมีปีก
อืม
มีปีกบินแต่บินไปแป๊บเดียวแล้วตกพื้นมันคือตัวอะไรอย่างที่บอกนะคะว่ามันลามไปคนในบ้านแปดคนแปดคนลูกเล็กเด็กแดงไปหมดเลยแม่อายุเยอะแล้วก็เจอเหมือนกันตอนแรกคุณพินไปบอกครอบครัวบอกว่าเฮ้ยคันอะคันแล้วก็มีตัวเหมือนสีขาวๆออกมาเอามาคีบมันก็ดึบดึบดึบสักพักพอขยี้นะคะมันเป็นยางๆอ่ะ มันตัวอะไรก็ไม่รู้เรื่องนี้เองนะคะเธอเลยบอกว่าอยากจะให้คุณหมอช่วยหาวิธีรักษาให้ทีตอนนี้ไม่ได้เป็นเฉพาะแค่เธอคนในครอบครัวค่ะลูกๆอยากจะให้คุณหมอที่ที่รู้เรื่องนะคะมาดูหน่อยว่าเป็นอะไรถามว่าวิธีตอนนี้ทำยังไงอะ นวดไอยายาเหมือนยาฆ่าแมลงยาฆ่ายุงเอาใหม่ยาฆ่ายุง
อืมอืม
อียากันยุงอะไรพวกนี้ที่เป็นครีมเป็นโลชั่น
อ๋อที่ทากันยุง
ทาตัวอะไรเงี้ยเหรอ
ถูกต้องเอามาทาตัวได้เนี่ยนะคะทาลูบตามเนื้อตามตัว
เออ โอ้ทาหัวหมด
ก็ถามว่าดีขึ้นไหมเขาบอกว่ามันก็ยังคันแล้วคันแบบทรมานกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยค่ะ
เป็นคือพยาธินี่แหละจ้ะแต่ว่าหันขันมันแก่ตัวไปแล้วมันผัดบินได้ติล่ะ
แม่นบ่ เหรอ
มันบินออกจากแผลนี่ล่ะ
เอาเคยเห็นบินออกจากแพบ่
เคยเห็นจ้ะคันทิ้งไว้โดนๆจนมันแก่
คำเว้าเดียวกันกับไอ้ที่อยู่บ้านนั้น
มันจะบินพึ่งออกคือกันเลย
บินได้คือกันแม่นบ่
บินได้คือกันเลย
เฮ้ยมันแปลกมากเลยนะคะ
อืม
ไปถามบรรดาพวกหมอผิวหนังเขาบอกเฮ้ยคิดไปเองหรือเปล่าแต่ยังไงเขาก็ไม่ได้เอ่อจะเจตนาที่จะจ่อว่าแต่เขาบอกว่าตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงพื้นที่ไปดูแล้วนะคะสาธารณสุขอำเภอบ้านดุงค่ะส่งเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมประจำตำบลเข้าไปตรวจสอบไปตามสวนยางเพราะคุณพินนางสาวพินเริ่มเดิมทีเธอบอกว่าเธอไปกรีดยางกลับมาแล้วเธอมีอาการแปลกๆพอไปตรวจสอบตามสวนยางคุณผู้ชมรู้ไหมตอนช่วงเดินตามสวนยางอ่ะ จู่ๆนี่คีบออกมาให้ดูโผล่มาอีกแล้วเจ้าหน้าที่โผล่มาอีกแล้วมันมาอีกตัวแล้วที่ข้อเท้าหยิบออกมาให้ดูอีกอะค่ะมันดึบๆออกมาจากผิวหนังจริงๆเจ้าหน้าที่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ท่านเห็นกับตาเหมือนกันรอบนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าทุกคนใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวจะเอาทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ตรวจสอบดินบริเวณนี้ไปพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งและก็ต้องส่งตรวจไปที่ศูนย์แมลงของจังหวัดขอนแก่นด้วยว่ามันคืออะไรแต่รอบนี้ก็ช่วยบรรเทาทุกข์ไปก่อนเบื้องต้นฉีดยาฆ่าแมลงรอบๆบ้านนะคะ
อืม
แล้วก็ให้เขาอาบน้ำทุกวันด้วย
อืม
เมื่อก่อนเคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้เหมือนมีอาการทางจิตแต่ว่ารอบนี้พอดึงออกมาแล้วมันเป็นตัวตัวเลยอ่ะ
อืม แต่ครั้นี้มันลามไปคนอื่น
ของจริงเลยนะ
มันดิ้น
ด้วยไง
เออต้อง
ได้
เออ
ตรวจให้ละเอียดเลยนะฮะงานนี้ครับ
ค่ะ
ขยับ